C G N T V.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับรายการ Living Life นะครับ ที่จะนำเราให้ใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า เป็นกำลังฝ่ายจิตวิญญาณให้กับเรานะครับ ผมศาสนาจารย์ศาสวัต มูลสถาน จะนำเราเข้าสู่พระคำของพระเจ้าในวันนี้ด้วยกันนะครับ จากพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบเก้า ข้อ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง นะครับ ในหัวข้อที่บอกว่าคนที่ดีพร้อมครับ
มัทธิว บทที่สิบเก้า ข้อสิบสาม ถึงยี่สิบสอง
เวลานั้นมีคนพาเด็กเล็กๆมาเฝ้าพระองค์ เพื่อจะให้พระองค์วางพระหัตถ์และทรงอธิษฐาน แต่พวกสาวกต่อว่าคนที่พาพวกเขามา พระเยซูตรัสว่าจงยอมให้เด็กเล็กๆเข้ามาเฝ้าเรา อย่าห้ามพวกเขาเลย เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของคนเช่นเด็กเหล่านั้น เมื่อพระองค์วางพระหัตถ์บนเด็กเหล่านั้นแล้ว ก็เสด็จไปจากที่นั่น นี่แน่ มีคนหนึ่งมาทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าจะต้องทำความดีอะไรบ้าง จึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า ท่านถามเราถึงสิ่งที่ดีทำไม ผู้ที่ดีมีแต่ผู้เดียว ถ้าท่านต้องการจะเข้าสู่ชีวิต ก็ให้ถือรักษาพระบัญญัติไว้ คนนั้นทูลถามว่า คือพระบัญญัติข้อไหนบ้าง พระเยซูตรัสว่า ห้ามฆ่าคน ห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขา ห้ามลักทรัพย์ ห้ามเป็นพยานเท็จ จงให้เกียรติบิดามารดาของตน และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ชายหนุ่มคนนั้นทูลพระองค์ว่า ข้าพเจ้ารักษาข้อเหล่านั้นทุกข้ออยู่แล้ว ข้าพเจ้ายังขาดอะไรอีกบ้าง พระเยซูตรัสกับเขาว่า ถ้าท่านต้องการจะเป็นคนดีพร้อม จงไปขายทรัพย์สิ่งของที่ท่านมีอยู่ แจกจ่ายให้คนยากจน แล้วท่านจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ และจงตามเรามา เมื่อชายหนุ่มได้ยินถ้อยคำนั้น ก็ออกไปเป็นทุกข์ เพราะเขามีทรัพย์สินจำนวนมาก
พระคำของพระเจ้าตอนนี้นะครับ จุดประสงค์ของพระคัมภีร์ตอนนี้เพื่อให้เราเข้าใจถึงลักษณะของคนที่จะเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้านะจริงๆแล้วมีเรื่องบางเรื่องที่ต่อเนื่องกันมานะครับ แต่ว่าจุดประสงค์ใหญ่ๆก็คือพระเยซูต้องการที่จะสอนให้เราเรียนรู้ถึงชีวิตของคนที่จะเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยควรจะมีคุณสมบัติอย่างไร หรือเขาต้องตัดสินใจทำอะไรนะครับ ภาพแรกที่เราได้เห็นก็คือว่า พระองค์ต้องการให้คนที่จะเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยเป็นเหมือนกับเด็กเล็กๆใช่ไหมครับ พระเยซูให้เด็กเล็กๆเข้ามาแล้วก็อวยพรเขา ความหมายที่พระเยซูให้พระคัมภีร์ให้ตอนนี้ก็คือว่าคนที่จะเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยต้องมีใจที่บริสุทธิ์ มีความจริงใจแล้วก็วางใจ ที่จะเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้า วางใจในพระเจ้าอย่างเต็มล้นในหัวใจของเขา นะครับ นั่นคือคุณลักษณะ ที่พระเจ้าอยากให้เราคิดว่าเมื่อเราจะเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์นั้น เราเป็นเหมือนกับเด็ก คนนี้หรือเปล่า นะครับ ส่วนต่อมาเป็นเรื่องของเศรษฐีนะครับที่ต้องการได้รับความรอด นะครับ เขาก็ทำดีพอในสายตาของเขาตามพระบัญญัติของพระเจ้าทุกๆอย่างที่เขา ได้เรียนรู้มานะครับ ได้รับการสั่งสอนมา พระเยซูถามว่าท่านทำอะไรบ้าง เขาก็ตอบว่าพระบัญญัติทุกข้อข้าพระองค์ทำแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาถามกลับก็คือว่าต้องทำอย่างไรอีกนะที่จะได้รับความรอดรับชีวิตนิรันดร์ พระเยซูก็บอกเขาว่าอะไรครับ ไปขายทุกอย่างแล้วก็ตามพระองค์มา คำท้าทายนี้ทำให้เขาเป็นทุกข์ใจ แล้วก็คิดว่าโอ้ เรื่องใหญ่ละสำหรับชีวิตของเขานะครับ จากที่อยู่สุขสบายมีทรัพย์สินสิ่งของเยอะนะครับ แล้วก็จะขายทั้งหมดแล้วติดตามพระเยซูไปเนี่ยนะ มันช่างเป็นอะไรที่ น่าท้าทาย แต่น่าท้าทายในลักษณะของการที่ไม่อยากจะทำตามนะครับ ทีนี้พระเยซูเนี่ย นะครับบอกกับเราว่าถ้าเราจะเป็นคนที่ดีพร้อม นั่นหมายถึงเป็นคุณสมบัติหนึ่งของคนที่จะเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้า คนที่ดีพร้อมคือคนดีและเป็นคนที่ได้รับความรอดนะครับ ไม่ได้หมายถึงการทำดีเยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตามพระเยซูคริสต์มาก็ไม่จำเป็นต้องใช้ธรรมบัญญัติ นั่นหมายความว่าไม่ต้องทำดีอ่ะ ไม่ต้องทำดีเพื่อจะได้รับความรอด แต่ เราได้รับความรอดแล้ว เราจึงต้องทำสิ่งที่ดีเพื่อประกาศเรื่องราวของพระเจ้า เพื่อทำให้คนอื่นได้เห็นความดีของพระเจ้าในชีวิตของเรา เรื่องของความรอดดูเหมือนเป็นเรื่องทั้งง่ายและก็ยาก ถ้าเราเอาภาพของเด็กกับภาพของเศรษฐีนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับ คนที่พร้อมก็ดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย นะครับ โอ้อยากจะเป็นลูกของพระเจ้า อยากจะเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้านะครับ แต่คนที่ไม่พร้อมก็ดูเหมือนเป็นเรื่องยาก แล้วก็มีเหตุผลของตัวเองเยอะ นะครับ แล้วก็บอกตัวเองว่าฉันไม่พร้อม ฉันยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่น่าติดตามน่าสนใจมากกว่าเรื่องความรอดนะครับ เอาละครับ ถ้าเราเป็นเหมือนเด็ก เราก็แสดงความเชื่อของเราอย่างจริงใจต่อพระเจ้า คือนำชีวิตของเราให้มาหาพระองค์นะครับ ให้วางใจในพระเจ้า เข้ามาหาแบบง่ายๆ ไม่มีเงื่อนไขใดๆ แต่เราต้องการชีวิตของเราที่จะเป็นลูกของพระเจ้า แต่ถ้าเราเป็นเศรษฐี เราก็จะมาหาพระเจ้าแบบมีเงื่อนไข ถ้าเราตามคำทำตามที่พระองค์ท้าทายไม่ได้ เราก็จะบอกว่า โอ้ เรื่องนี้มันยากจังเลย มันตัดสินใจยาก และเราไม่อยากจะทำ เราไม่อยากจะสูญเสียสถานภาพ ความสุขสบายหรืออะไรต่างๆที่เรามีอยู่นี้ แต่ถ้าเราเป็นเด็กเราก็จะพบว่าชีวิตในความเชื่อนั้นง่ายและไม่ได้มีอะไรที่สลับซับซ้อนเลย เป็นความเชื่อที่เราวางอยู่บนพระเจ้าวางอยู่บนรากฐานแห่งความเชื่อคือพระเยซูคริสต์แล้วก็ดำเนินชีวิตไปตามนั้นไม่ต้องมีอะไรสลับซับซ้อน เมื่อเราทำผิดเราก็เข้ามาหาพระเจ้าอธิษฐานสารภาพกับพระองค์ และพระองค์ก็ให้อภัยเรา แต่ถ้าเราเป็นเหมือนเศรษฐีดูเหมือนว่าทุกอย่างทำให้เราสงสัยแม้แต่กระทั่งความรอดที่จะได้รับนะครับเรา ก็สงสัยว่าเอ๊ะเราจะได้รับมันจริงๆเหรอและทำให้เราตัดสินใจยาก นะครับและส่งผลให้การดำเนินชีวิตของผู้เชื่ออย่างเราเนี่ยบางครั้งก็มีความสงสัย นะครับเพราะฉะนั้นเราเข้ามาหาพระองค์แบบเด็กๆหรือเราเข้ามาหาพระเยซูคริสต์เหมือนที่เราเป็นเศรษฐีคนนั้นนะครับเพราะถ้าเราเป็นเหมือนเศรษฐีคนนั้น นะครับจะทำให้เราตัดสินใจตามพระเยซูคริสต์นั้น ยากมากและมีเงื่อนไขกับการติดตามพระองค์หลายหลายอย่าง นะครับทั้งความคิดการกระทำทรัพย์สมบัติหรือสิ่งของที่เรามีอยู่ พี่น้องครับ ถ้าเราเป็นเหมือนเศรษฐีนะครับ เราวางใจในพระเจ้าได้ยากขึ้น เราคิดถึงแต่ตัวเอง เราคิดถึงแต่สิ่งของที่เรามี นะครับเราจะเสียดายสิ่งของมากกว่าการที่เราจะรักชีวิตของเรา วันนี้เรามั่นใจในพระเจ้าจริงๆหรือไม่ หรือเรามั่นใจในทรัพย์สิ่งของที่เรามี เรามั่นใจในการทรงนำของพระเจ้าไหม หรือเรามองดูรอบๆตัวเราแล้วเรารู้สึกมีความมั่นใจว่า ทรัพย์สมบัติทำให้เรา มั่นใจมากกว่ากัน เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับชีวิตของเรานะครับว่า ลองคิดดูว่าเราเป็นเหมือนเด็กที่เข้ามาหาพระเยซูคริสต์หรือเราเป็นเหมือนเศรษฐี ที่ พระเยซูกำลังท้าทายเรา ขอพระเจ้านำเรา เพื่อเราจะมีชีวิตที่จริงใจกับพระเจ้าจริงจังกับพระเจ้าและมีชีวิตที่ดีพร้อมในสายพระเนตรของพระองค์ คนที่ดีพร้อมในที่นี้คือคนที่ได้รับความรอด และเมื่อเรามีความรอดแล้ว เราก็อยู่กับพระเจ้า อย่างชื่นชมยินดี และก็เต็มล้นไปด้วยกำลังฝ่ายจิตวิญญาณที่มาจากพระองค์ และกลับมาพบกันใหม่ครับกับรายการ Living Life ที่จะนำเราให้สัมผัสกับพลังแห่งความเชื่อและดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าด้วยความถ่อมใจให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าที่บิดาขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา ให้เราได้ใคร่ครวญถึงชีวิตที่ดีพร้อมของเราชีวิตแห่งความรอดของเราที่ไม่มีอะไรซับซ้อนระหว่างเรากับพระองค์แต่จะเป็นชีวิตแห่งการเชื่อฟังจริงจังและจริงใจกับพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราในแต่ละวันอย่าให้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทำให้เราสงสัยในความรอดที่เราได้รับจากพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาทั้งสิ้นในชีวิตของเราให้เป็นที่ถวายเกียรติให้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าลืมนะครับ รับชมรายการของเราแล้วนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ YouTube และ Facebook ของ CGNTV Thai แล้วก็ใครมีข้อความใดๆที่ได้รับคำหนุนใจ หรือว่าอยากจะให้กำลังใจ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ท่านได้รับนะครับ พิมพ์ลงไปได้นะครับ เพื่อที่ข้อความของท่านก็อาจจะเป็นที่หนุนใจคนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ